สายลับสาวแกล้งเมาเพื่อให้ตัวเองถูกจับและจะได้แฝงตัวเข้ามาอยู่ในคุกเพื่อทำภารกิจลอบสังหารแก๊งมาเฟียโหดที่คอยรีดไถเงินคนจนและเรื่องผิดกฎหมายอีกมากมาย ค่ำคืนกลางสัปดาห์ของกรุงเทพไม่ได้เงียบเหงาเท่าไรนักแม้ฝนจะโปรยปรายบางเบาแต่เสียงจากบาริมถนนยังดังกระหึ่มผู้คนเมามายเสียงหัวเราะเสียงแก้วกระทบกันเสียงเพลงสไตล์เร็กเก้ผสมอิเล็กทรอนิกส์สะท้อนผ่านผนัง ท่ามกลางความวุ่นวายเหล่านั้นหญิงสาวคนหนึ่งเดินโซเซออกมาจากผับเสื้อเชิ้ตขาวเปียกน้ำแนบลำตัวริมฝีปากแดงสดหายใจหอบส้นสูงเกือกเสียงกระแทกพื้นถนนอย่างไร้สติ เฮ้ยหลบไป เมาอีกแล้วเหรอยายนี่ชายขายโรตีตะโกนเมื่อหญิงคนนั้นเกือบชนแผงเขาล้ม แต่เธอไม่ตอบไม่แม้แต่จะมองหน้ามือหนึ่งยังถือขวดวอดก้าครึ่งขวดอีกมือสะบัดไล่ตำรวจที่กำลังเดินเข้ามา หยุดนะคุณทราบไหมว่าเขตนี้ห้ามดื่มแอลกอฮอล์บนทางสาธารณะ ฉันเมาแล้วจะทำไมฮะเธอกรีดร้องแล้วทุบขวดลงกับพื้นอย่างแรงเศษแก้วกระเด็นบาดมือเธอเองจนเลือดไหล เจ้าหน้าที่สองนายตรงเข้าควบคุมสถานการณ์แต่เธอกลับชกหน้าหนึ่งในนั้นเต็มแรง แค่นั้นแหละทุกอย่างก็จบ สถานีตำรวจ3 ชั่วโมงต่อมา หญิงสาวนั่งพิงผนังห้องขังเล็กๆใบหน้าไร้ร่องรอยความเมาดวงตานิ่งเรียบมือที่ถูกพันแผลไว้อย่างดีวางบนตักเธอมองกล้องวงจรปิดตรงมุมห้องอย่างรู้ทัน ระบบตรวจร่างกายระบุว่าไม่มีแอลกอฮอล์ในเลือดเลยครับนายตำรวจรุ่นน้องพูดเสียงเบา แบบนี้เรียกว่าแกล้งเมาหัวหน้าสถานีตอบพร้อมถอนหายใจแถมทำร้ายเจ้าหน้าที่อีกโทษหนักนะเนี่ย ประตูห้องสอบสวนเปิดออกบุรุษในสูทดำเดินเข้ามาไม่มีเครื่องหมายราชการไม่มีชื่อไม่มีหน่วยสังกัด เขาวางซองเอกสารลงบนโต๊ะอย่างแผ่วเบาแล้วเปิดมันเผยให้เห็นเอกสารลับภารกิจ 47 แทรกซึมเรือนจำหญิงเขตกลางเพื่อลอบจัดการเป้าหมายอุสา เขาหันไปมองหญิงสาวในห้องขังผ่านกระจกทึบแสงเธอหันมาสบตาเขาพอดียิ้มบางๆยกนิ้วโป้งช้าๆให้หนึ่งที ไอยาสายลับๆระดับล่างสุดของรัฐบาลภารกิจของเธอเพิ่งเริ่มต้น ข้างในเอกสารระบุไว้ชัดเจน ชื่อเป้าหมายอุสาสถานะนักโทษหญิงระดับหัวหน้าแก๊งข้อหาคดีรุนแรง สั่งการลอบฆ่าควบคุมเครือข่ายรีดไถวัตถุประสงค์ลอบสังหารภายในเรือนจำคำเตือนเป้าหมายมีสายตาทุกจุดในคุกไม่มีที่ไหนปลอดภัยตัวล่อ ไอยาแฝงตัวในสถานะนักโทษหญิงใหม่ข้อหาทำร้ายเจ้าหน้าที่ขณะมึนเมา3 วันต่อมาไอยาถูกส่งตัวเข้าคุก ยินดีต้อนรับสู่นรกของผู้หญิงเสียงผู้คุมหญิงที่มีรอยสักเต็มแขนพูดพลางโยนชุดนักโทษให้เธอ แต่งตัวให้เรียบร้อยเพราะที่นี่มันยาใช้ไม่ได้ผลัดกันอยู่บนล่างอย่างเดียว เธอหยิบชุดขึ้นมาสวมเสื้ออย่างช้าๆพลางกระซิบกับตัวเอง ภารกิจเริ่มแล้ว เสียงเหล็กกระทบเหล็กดังแกรก ประตูเรือนจำเลื่อนเปิดช้าๆเหมือนกลไก ที่ไม่เคยหล่อลื่นอายาเดินเข้าไปพร้อมนักโทษหญิงอีก3คนที่ถูกส่งเข้ามาในรอบเดียวกันทุกสายตาในแดนหญิงต่างจับจ้องไปที่ของเล่นใหม่ที่เพิ่งมาถึง ผนังคุกมีรอยแตกร้าวถังน้ำสนิมจับฝ้าเพดานมีคราบรั่วซึมไม่มีแม้แสงธรรมชาตินี่ไม่ใช่ที่ควรเรียกว่าสถานที่ราชการ หากแต่เป็นหลุมหลบศพของสังคม ภายในห้องรวม อายาได้เตียงล่างที่ติดกับกำแพงเธอเงียบไม่สบตาใครทำตัวเหมือนคนหวาดกลัวซึ่งตรงข้ามกับตัวจริงของเธอโดยสิ้นเชิง หญิงร่างใหญ่ผิวคล้ำคนหนึ่งเดินเข้ามานั่งข้างเธอกระแทกหมอนลงบนเตียงฝั่งตรงข้าม หน้าอย่างเธอจะอยู่ได้กี่วันล่ะ เสียงทุ้มต่ำของหญิงที่มีรอยแผลเก่าบนแก้มพูดอย่างไม่เป็นมิตร อายามองเธอแวบเดียวแล้วหลบตาพึมพำตอบแบบกลัวๆฉันไม่อยากมีเรื่อง เธอแกล้งทำเสียงสั่นมือกำมุมเสื้อแน่นทั้งที่จริงๆเธอซ่อนไมโครกล้องไว้ ในกระดุมเสื้อตัวนั้น และกำลังบันทึกใบหน้านักโทษหญิงรอบตัวอยู่ ความจริงที่ไม่มีในแฟ้มภารกิจ วันต่อมาอายาต้องเข้าทำงานในโรงซักรีดของเรือนจำที่นั่นเธอได้พบกับพี่เดือนหญิงร่างเล็กผิวคล้ำตัดสั้นดวงตานิ่งสงบสวมถุงมือขาดกับหน้ากากผ้า ไม่มีใครในคุกกล้ายุ่งกับพี่เดือนทั้งที่เธอดูไม่ได้มีอำนาจหรือพวกพ้อง ซักให้สะอาดนะเด็กใหม่ไม่งั้นน้ำร้อนลวกมือพี่เดือนพูดเรียบๆไม่ได้ขู่แต่ทุกคำมีน้ำหนักแปลกประหลาด อายาสังเกตเห็นว่าพี่เดือนมีรอยสักเลือนรางที่ต้นคอเป็นอักษรเขียนว่านินทีดาคำเดียวกับชื่อแก๊งนาทีนินที่เธอถูกส่งมาเพื่อทำภารกิจ ในค่ำคืนหนึ่งขณะเกิดการทะเลาะวิวาทในเรือนจำอายาโดนลากเข้าไปรุมจากกลุ่มนักโทษหญิงกลุ่มเดิมเธอไม่ตอบโต้แต่กลับถูกผลักล้มจนหัวกระแทกผนัง ก่อนที่เธอจะหมดสติเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น พอได้แล้วเดี๋ยวศพคนก็เก็บยาก พี่เดือนปรากฏตัวขึ้นอย่างเงียบงันดวงตานิ่งและน้ำเสียงราบเรียบของเธอกลับทำให้กลุ่มนั้นถอยออกไปอย่างเงียบกริบ อายารอด เธอฟื้นขึ้นมาบนเตียงไม้แข็งที่มุมห้องพี่เดือนนั่งเย็บบาดแผล ให้เธอเงียบๆใช้เข็มได้เย็บมือช้าๆอย่างคนที่เคยทำมานับไม่ถ้วน ทำไมถึงช่วยฉันอายาถาม เธอไม่ควรอยู่ที่นี่ฉันดูออก อายาชะงักใจเต้นแรงกว่าปกติเล็กน้อย หมายความว่า คนที่เดินเข้าคุกด้วยน้ำตากับคนที่เดินเข้าคุกด้วยแผนฉันดูออกหมดพี่เดือนพูดโดยไม่เงยหน้าได้ขาวยังเย็บผ่านเนื้อหนังเธออย่างต่อเนื่อง แต่ไม่ต้องห่วงฉันไม่ได้จะส่งใครเข้าห้องลงโทษฉันไม่ซื่อสัตย์ขนาดนั้น อายามองเห็นนักโทษหญิงคนหนึ่งที่มาเก็บเอกสารแผนกซักรีดหญิงคนนั้นเดินผ่านอย่างรวดเร็วมีบอดี้การ์ดนักโทษตามขนาบสองคนใส่รองเท้าผ้าใบสะอาดราวไม่ได้เดินบนพื้นเรือนจำเดียวกับคนอื่น ชื่อปักบอนอกเสื้อ อุสา เป้าหมายของภารกิจปรากฏตัวแล้ว แต่อายารู้ทันทีว่าเรื่องนี้ไม่ได้ง่ายเหมือนในแฟ้มลับ แสงไฟจากโคมไฟหลอดเก่าที่ห้องเก็บเอกสาร เรือนจำหญิงส่องสว่างเพียงพอที่จะเห็นฝุ่นลอยละล่องในอากาศอายาแอบซ่อนตัวหลังชั้นวางแฟ้มกำลังสอดส่องเป้าหมายที่เดินผ่านอย่างระมัดระวัง อุสาหัวหน้าแก๊งในคุกคนดังที่คนในเรือนจำเกรงกลัวและเคารพเธอแต่งตัวเรียบร้อยกว่าคนอื่น เสื้อผ้าสะอาด ผมเรียบเนียบแต่สายตาคู่นั้นกลับแข็งกร้าว ราวกับผ่านสงครามมาไม่รู้กี่ครั้ง อายารู้ดีว่าการเข้าใกล้อุสาไม่ใช่เรื่องง่าย ทุกฝีก้าวของเธอเหมือนมีเงามืดติดตามบอดี้การ์ดสองคนไม่เคยห่างแม้แต่ในห้องน้ำหรือเวลานอน วันนี้อุสามีนัดประชุมลับกับกลุ่มนักโทษระดับหัวหน้าในห้องสมุดเก่าๆของคุก สถานที่เดียวที่ไม่ได้มีกล้องวงจรปิด อายารู้ว่านี่คือโอกาสของเธอ ก่อนจะลงมืออายาแอบได้ยินบทสนทนาเล็ดรอดออกมาจากห้องสมุด เสียงอุสากับนักโทษอีกคนหนึ่งคุยเรื่องรีดไถเงินจากคนจนที่ไม่มีทางเลือกแต่สิ่งที่ทำให้อายาแข็งทื่อคือตอนอุสาพูดถึง เด็กที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือทางอำนาจ และความจำเป็นที่ต้องปกป้องครอบครัว คำพูดที่ดูเหมือนจะอธิบายเหตุผลที่เธอเป็นแบบนี้ ตอนที่อายากำลังจะเดินเข้าไปหาอุสาเธอถูกผลักล้มจนล้มหัวฟาดพื้น โดยมือปริศนา ไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นนักโทษหญิงอีกกลุ่มหนึ่งที่อิจฉาฝีมือ และอิทธิพลของเธอ เลือดจากปากไหลออกมาอายารู้สึกถึงความเจ็บปวด แต่ที่เจ็บกว่าคือความสับสนในหัวใจ ฆ่าหรือถูกฆ่า คำถามนี้ไม่ใช่แค่กับเป้าหมาย แต่มันกลายเป็นกับตัวเธอเอง อายาเริ่มตั้งคำถามกับภารกิจของตัวเอง เมื่อได้เห็นความเป็นมนุษย์ในตัวอุสา เธอไม่ได้เป็นแค่ปีศาจที่น่ากลัวในคุกนี้แต่เป็นแม่เป็นผู้หญิงที่ต้องทำทุกทางเพื่อปกป้องสิ่งที่รัก ในขณะที่อายาถูกลากไปโรงพยาบาลภายในคุกโดยพี่เดือนช่วยไว้สองคนนี้เริ่มสร้างพันธะบางอย่างที่แปลกประหลาดระหว่างสายลับกับนักโทษ อายาอยู่บนเตียงโรงพยาบาลหัวใจยังเต้นแรงทั้งเจ็บทั้งสงสัยนี่มันภารกิจของฉัน หรือว่าเรื่องนี้ซับซ้อนกว่าที่คิด เสียงพี่เดือนข้างเตียงบางทีความจริงที่เรามองหาอาจไม่ได้อยู่ที่ปลายกระบอกปืน คืนหนึ่งในเรือนจำที่เงียบสงัดไฟบางดวงดับลงไปเหลือเพียงแสงไฟจางๆที่ทำให้เงาทุกอย่างดูยืดยาวและน่ากลัว อายานั่งซ่อนตัวอยู่ในมุมมืดของทางเดินแคบๆใกล้กับห้องประชุมใต้ดิน ซึ่งเป็นสถานที่ที่อุสาและแก๊งหัวหน้าแก๊งนัดประชุมลับกันบ่อยครั้ง คืนนี้เป็นคืนที่สำคัญ อายาได้รับข้อมูลลับมาว่าแผนลอบสังหารจะเกิดขึ้นในคืนนี้แต่กลับรู้สึกได้ถึงความไม่ชอบมาพากล ทุกอย่างดูเหมือนจะง่ายเกินไป เมื่ออุสาและพวกของเธอเดินเข้ามาในห้องประชุมใต้ดิน ก็พบกับนักโทษหญิงคนหนึ่ง ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนยืนรออยู่แล้ว เธอคือกับดักที่ใครบางคนตั้งใจวางไว้ ประตูเหล็กปิดลงเบาๆแต่หนักแน่น พร้อมเสียงคล้องกุญแจล็อกอย่างแน่นหนาแสงไฟสลัวขึ้น เรื่อยๆจนแทบมองไม่เห็น ในความมืดอายารู้ว่าตัวเองถูกล้อมรอบ เสียงหัวเราะเยาะเย้ยดังขึ้นจากมุมหนึ่งของห้องคิดว่ามาที่นี่แล้ว จะจัดการเธอได้ง่ายๆหรือ เสียงของชายคนหนึ่งดังขึ้น พร้อมแสงไฟฉายส่องหน้าของเขาให้เห็นรอยยิ้มเย็นชา อายารู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่แค่แผนของอุสาแต่เป็นกับดักที่ถูกวางโดยเจ้าหน้าที่บางคนที่ต้องการปกปิดความลับของแก๊งที่อยู่เบื้องหลังคุกนี้ เจ้าหน้าที่และมาเฟียบางคนใช้เรือนจำเป็นฐานที่มั่นและอุสาก็เป็นแค่ตัวหมากบนกระดานที่ถูกบงการ อายาและอุสาถูกบีบให้ต้องร่วมมือกันเพื่อเอาตัวรอดสองผู้หญิงที่เคยเป็นศัตรูกันตอนนี้ต้องจับมือกันในเกมที่ล้อมรอบด้วยความตายและความทรยศ เสียงกระซิบระหว่างอายาและอุสาถ้าเราไม่รวมพลังกัน คืนนี้ไม่มีใครรอดเป็นคำพูดที่ทั้งสองรู้สึกหนักแน่นและจริงจังเกินกว่าจะเพิกเฉย แสงไฟสลัวในห้องประชุมใต้ดินสาดส่องลงบนใบหน้าของอายาและอุสาทั้งสองนั่งเผชิญหน้ากันอย่างระมัดระวังแต่ความตึงเครียดค่อยๆคลายลงเมื่อความจริงที่เปิดเผยถูกพูดออกมา อุสาเล่าเรื่องราวของแก๊งนาทีนินที่แท้จริงให้ฟังไม่ใช่แค่แก๊งมาเฟียรีดไถอย่างเดียวแต่พวกเขาถูกเจ้าหน้าที่บางคนใช้เป็นเครื่องมือเพื่อควบคุมกำลังในเรือนจำและสังคมภายนอก อายาฟังอย่างตั้งใจและค่อยๆรับรู้ว่าเป้าหมายที่เธอต้องลอบสังหารไม่ใช่ปีศาจที่เธอเคยคิดไว้แต่แรก สองหญิงต่างขั้วต้องผนึกกำลังอายาใช้ทักษะสายลับในการวางแผนอุสาใช้ความรู้ความสัมพันธ์ในเรือนจำควบคุมสถานการณ์ เราจะทำลายโครงข่ายนี้จากภายในอุสากระซิบเสียงหนักแน่นไม่ใช่แค่เพื่อเราแต่เพื่อคนที่ถูกกดขี่ทั้งหมดในนี้ อายาและอุสาร่วมกันวางกับดักเจาะลึกเข้าไปในวงในของเจ้าหน้าที่และมาเฟียขณะเดียวกันก็ต้องระวังกลุ่มกบตอในคุกที่ต้องการยึดอำนาจ สายลับกับนักโทษหญิงสองคนที่ครั้งหนึ่งเป็นศัตรูตอนนี้กลายเป็นพันธมิตรที่แข็งแกร่งที่สุดแต่การเคลื่อนไหวใดๆก็ดูเหมือนจะถูกจับตามองอายารู้สึกถึงเงามืดของการไถรถ ที่กำลังจะเกิดขึ้นเราไม่มีเวลามากเธอกระซิบบอกอุสาถ้าใครสักคนล่วงรู้แผนนี้ เราอาจไม่รอดคืนนี้ ค่ำคืนมืดมิดในเรือนจำอายาและอุสารวมกำลังกับนักโทษหญิงคนอื่นๆ ที่เชื่อใจได้วางแผนบุกเข้าไปยังห้องควบคุมระบบเพื่อเปิดเผยหลักฐานทั้งหมดเกี่ยวกับเครือข่ายคอร์รัปชันและมาเฟียที่แฝงตัวอยู่ในเรือนจำแสงหน้าจอคอมพิวเตอร์ส่องใบหน้าอายาเมื่อเธอแฮ็กข้อมูลหลักฐานออกมาข้อมูลที่แสดงความเกี่ยวพันระหว่างเจ้าหน้าที่ระดับสูงและแก๊งทีนิวรวมถึงแผนรีดไถและใช้ความรุนแรงต่อผู้ต้องขัง เสียงสัญญาณเตือนดังขึ้นทันทีเป็นสัญญาณว่าถูกตรวจจับ ประตูเหล็กเปิดออกพร้อมเสียงฝีเท้าหนักหน่วง เจ้าหน้าที่และบอดี้การ์ดของแก๊งบุกเข้ามาอายาและอุสาต้องสู้จนตัวสั่น ท่ามกลางเสียงกรีดร้องและเสียงกระสุนที่ดังทะลุหู เมื่อทุกอย่างดูเหมือนจะจบลงที่ความพ่ายแพ้พี่เดือนและนักโทษหญิงกลุ่มหนึ่งปรากตัวเข้าช่วยเหลือพวกเธอเคยถูกกดขี่ และทรยศเหมือนกันรวมตัวกันเป็นกองกำลังต่อต้านเงียบๆในเรือนจำนี้ หลักฐานถูกส่งออกไปยังหน่วยงานอิสระภายนอกเจ้าหน้าที่คอร์รัปชัน ถูกจับกุมแก๊งมาเฟียล่มสลาย และแม้ว่าอายาจะถูกจับกุมในฐานะนักโทษแต่ภารกิจของเธอได้จบลงด้วยชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ ในคุกที่เต็มไปด้วยความมืดความจริงยังคงเป็นดวงไฟเล็กๆที่ส่องทางอายาและอุสานั่งอยู่ด้วยกันในห้องเล็กๆเงียบๆแต่เต็มไปด้วยความหวัง เราอาจจะติดคุกแต่ความยุติธรรมไม่เคยติดคุกอายาพูดพลางยิ้มบาง ฮ่าฮ่า